สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้องโค้งสุดท้ายนะครับผมกับเลขหลวงปู่นะครับ964นะครับผมพี่น้องปู่964ก็ให้เลขมาแล้วนะครับผมพี่น้องเป็นเลข6หลักนะครับผมพี่น้องในงวดวันที่16ธันวาคมนะครับผม2563นะครับผมพี่น้องหลังจากนะครับผมชุดก่อนนะครับผมว่าปู่ได้ทำพิธีนะครับผมตัวเลขออกมา3หลักนะครับผมเนาะปู่ก็ได้มาทำพิธีใหม่นะครับผมเนาะก็ได้เลขออกมา6หลักนะครับผมเนาะ ครับผมพี่น้องแอดมินก็จะนำมาเป็นแนวทางนะครับเนาะไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมพี่น้องเนาะเพื่อจะเก็บไว้เสี่ยงโชคพี่น้องเนาะเสี่ยงลาภกับปู่964นะครับผมซึ่งปู่964นะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมไก่เข่า2คู่อยู่นะครับเนาะสำหรับเลขท้ายนะครับผมเนาะก็เลยมี FC พี่น้องสนใจถามกันเข้ามานะครับผมเนาะแอดมินก็ได้ตามต่อตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง แอดมินก็มีแต่ความฮักพี่ฮักน้องเด้อนะครับผมพี่น้องความรักก็คือการให้นะพี่น้องเนาะแอดมินก็มานำแบ่งปันพี่นะครับผมแบ่งปันน้องนะครับผมเนาะเพื่อสิมีโชคนะครับผมครับผมมาชมตัวเลขนะครับผมกับเลขปู่964นะครับผมเนาะเป็นเลขเสี่ยงทายนะครับผมพี่น้องเลขที่ออกมาได้เลข8พี่น้องเลข4นะครับผมแล้วก็เลข7นะครับผมพี่น้องแล้วก็215นะครับผมเนาะได้เลข6หลักนะครับผมเนาะ นะครับ หรือว่า847นะครับผมแล้วก็215ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าพี่น้องชื่นชอบตัวใดนะครับผมเนาะก็มาจับคู่ใส่กันเอาเนาะครับเนาะสำหรับเลขล่างปู่มา97แขนเลยครับเนาะตัวเดียวนะครับผม97นะครับผมสำหรับเลขทั้งบนน่ะเป็นเลขเสี่ยงทายเด้อนะครับผมพี่น้องเลขเสี่ยงทายของปู่นะครับผมปู่ได้ทำพิธีนะครับผมเนาะพี่น้องชื่นชอบตัวใดก็ลองจับคู่ใส่กันเอาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิมีโชคนะครับผมเพื่อสิมีลาภกับปู่964นะครับเนาะ นะครับผมแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับผมเนาะวัดใดเด็ดๆดังๆนะครับผมเนาะแอดมินก็เอามานำเสนอพี่น้องนะครับผมเนาะ ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเพื่อมีโชคนะครับผมพี่น้องเพื่อมีลาภเนาะพี่น้องเนาะกับหลวงปู่964ต่องวด นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่บ่ชื่นชอบนะครับผมก็เลขปู่964นะครับผมก็กดเลื่อนผ่านได้ครับผมบ่ว่ากันนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะไว้เพื่อความบันเทิงไว้ชมเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องก็ ขอให้พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะครับผมพี่น้องที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมเด้อนะครับผมพี่น้องฝากในเด้อครับผมฝากกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนในแอดมินในเด้อนะครับผมเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมและคลิปดีๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะวัดดังๆสำนักดังๆนะครับเนาะแอดมินก็จะนำมาเปลี่ยนแนวทางนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินขอให้พี่น้องนะครับผมอยู่ดีมีแฮงนะครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อนะครับผม แอดมินก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ